อ่ะ มาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะครับ กับ GS Glamping Experience เราเนี่ยจะได้เห็นว่าเหล่า biker เนี่ยได้ขี่รถสนุกสนานกันเลยทีเดียว และเหล่าภรรยาล่ะ มาทริปครั้งนี้ได้ทำอะไรกันบ้าง นอกจากจะได้ดูเนี่ยว่าผู้ชายเนี่ยเขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบแล้ว และยังมีเวลาครอบครัวเพิ่มขึ้นอีกด้วย ทั้งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน เล่นสนุกด้วยกัน แคมปิ้งกับบรรยากาศดีๆ และยังมีที่เที่ยวให้คุณพาลูกๆไปเที่ยวได้อีกด้วย มีที่ไหนกันบ้าง วันนี้เราจะไปดูกัน อ่ะ เริ่มกันที่แรกเลยแล้วกัน ตอนเช้านะครับ คุณผู้ชายก็จะไปขี่เที่ยวใช่ไหมครับ พอขี่เสร็จแล้วนะครับ คุณแม่ก็พาลูกเนี่ยมากินข้าวกันที่ซินนารีฟาร์ม บรรยากาศก็จะพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างนี้แหละ
อบอุ่น
แล้วพอทานอาหารเสร็จนะครับ เราก็จะไปดูสิ่งที่อยู่ในซินนารีฟาร์ม
ไปทำอะไรอะครับแม่
แม่ก็จะพาหนูไปให้อาหารแกะ ไหนอาหารแกะอะครับแม่
หนูไง
เฮ้อตลกเหรอแม่ <laughs> อ่ะ เราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปชมแกะ ชมแพะในฟาร์ม หรือจะป้อนอาหารก็ทำได้ สวัสดีครับ ผมชื่อแกะ อ่า นี่คือผม และนี่ก็เป็นตอนผมยังเด็ก <laughs> น่ารักใช่ไหมล่ะครับ และนี่ก็คืออนาคตของผม <laughs> ใครเป็นคนคิดป้ายนี้วะ และที่นี่นะครับ นอกจากมีที่ให้เราเล่นกับสัตว์ในฟาร์มแล้วเนี่ย เขาก็ยังมีโชว์ มีกิจกรรมให้เราเล่น สวัสดีครับพี่ เออผมอยากเป็นฮอกอายนะครับพี่ ยิงยังไงครับ
อ่าไม่ยากนะ นี่ก็ใส่ลูกศรเข้าไปนะ แล้วก็ง้าง แล้วก็ยิง แค่นี้เอง
ง้าง
ป้างโดนใครวะน่ะ
และคุณแกะที่นี่เนี่ยผมต้องบอกนะว่าฉลาดมากๆเลย เป็นแกะ import จากเกาหลี
ใช่เหรอวะ
อย่างภาษาเกาหลีเนี่ยพี่ชายเนี่ยเรียกว่าโอปป้า แล้วกบอ่ะ
อบอบ
ไก่ล่ะ
อบโอ่ง
แล้วกุ้งอ่ะ
อบวุ้นเส้น
เฮ้ย บรรยากาศดีมากเลยนะคุณ แต่ถ้าคุณลูกนะครับยังไม่หนำใจเนี่ยจะพาไปต่อกันที่อัลปาก้าฮิล และที่นี่ไม่ได้มีแค่อัลปาก้านะครับ ยังมีสัตว์เต็มไปหมดเลยทั้งนกฮูก กิ้งก่า แพะ แฮมสเตอร์ และยังมีอีกเยอะแยะเลย และใครนะครับที่จะมาที่นี่เนี่ยเขาก็ยังมีโซนบ้านฮอบบิทแต่งตัวถ่ายรูปกับลูก เหมือนในหนังก็ได้นะครับ และใครนะครับมาที่สวนผึ้งเนี่ยนอกจากที่ที่ผมบอกไปเนี่ยยังมีที่เที่ยวอีกหลายที่เลย ใครมาทริป GS Glamping Experience เนี่ยแล้วยังไม่หนำใจนะครับ จะพาแฟนไปเที่ยวแบบ adventure ต่อก็ได้นะ ทั้งบ้านภูรกรรมห้วยคอกหมู หรือเขากระโจม ใครจะพาแฟนไปเชื่อที่ต่างๆนี้ก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมนั่นเหรอ <laughs> ไม่ไปแล้ว แค่ผมได้ขี่ BMW อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จี เอส ทั้งวันเนี่ย ก็สนุกพอแล้วครับ สุดท้ายนี้นะครับ ใครเนี่ยที่หารถ MOTORBIKE ดีๆ ขี่เที่ยว ผมบอกเลย ขายของใช่ไหม ใช่ รถ BMW นะครับเขามีให้คุณเลือกใช้สารพัดเลย และยังมีกิจกรรมรองรับความสนุกให้ลูกค้าอีกเยอะเลยแหละครับ เพราะว่ารถของเขาเนี่ยคือขิงดอง ก็แปลว่าของดี และของดีก็ไม่ใช่แค่ขิงดอง
อะไรวะ
อ่ะ พูดเยอะแล้ว ต้องบอกเลยว่าทริปนี้สนุกมาก ลองมาเที่ยวกันดูนะครับ กิจกรรมนี้ถึงสิ้นเดือนกุมภาเลย กับ GS Glamping Experience